ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ ที่กำลังติดตามรับชมอยู่ในขณะนี้นะครับ นะครับผม วันนี้นะครับก็จะมีสูตร หวยนะครับ สูตรเลขนะครับผม สองตัวล่างนะครับ4ชุดนะครับผม นะครับ วันนี้ก็จะมาคำนวณนะครับให้ท่านผู้ชมนะครับได้ดูกันนะครับ สูตรนี้ก็จะเป็นสูตรใหม่ นะครับ ก็คำนวณย้อนหลัง3งวดนะครับ1 2 3งวดนะครับ คำนวณย้อนหลัง นะครับ ดูไว้เป็นแนวทางนะครับผม นะครับผมก็เป็นสูตรใหม่นะครับ มาดูกันนะครับ ย้อนหลัง3งวดนะครับ นะครับผมในการคำนวณสูตรนี้นะครับ เราก็ในหลัก10นะครับ เราใช้หลักหมื่นนะครับ บวกหน่วยบนนะครับ3ครั้ง นะครับ บวกหน่วยล่าง นะครับผม นะครับ จะไม่มีบวก ค่าคงที่นะครับผม นะครับ และได้ผลลัพธ์ก็จะบวกด้วย4นะครับ ในหลัก10นะครับ ต่อไปในหลักหน่วยนะครับ หลักหมื่นบวก10ล่างนะครับ2ครั้ง บวกหน่วยล่าง2ครั้งนะครับ ได้ผลลัพธ์ ก็จะบวกด้วย1นะครับ อันนี้ก็ หาผลลัพธ์ในหลักหน่วยนะครับผม นะครับ ผมก็มาดูกันเลยนะครับสำหรับการคำนวณนะครับในสูตร2ตัวล่างนะครับ4ชุดนะครับผม นะครับ ดูไว้เป็นแนวทางนะครับ ก็เริ่มจากงวดที่ออก 997 626 นะครับ เลขท้าย2ตัวก็คือ 78 นะครับ มาดูในหลัก10นะครับ เราใช้หลักหมื่นนะครับ ก็คือ นะครับเลข9นะครับ บวกหน่วยบนนะครับ3ครั้งก็คือเลข6นะครับ บวกหน่วยล่าง1ครั้งก็คือเลข8นะครับผม นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับ9บวก6บวก6บวก6บวก8นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับก็คือ35 นะครับเราก็จะได้เลข5นะครับมาในหลัก10นะครับ <coughs> นะครับในหลัก10นะครับ 5บวกด้วย4นะครับก็ได้9นะครับ ต่อไปนะครับมาดูในหลักหน่วยนะครับเราใช้หลักหมื่นเหมือนกันนะครับก็คือเลข9นะครับ บวก10ล่าง2ครั้งก็คือเลข7นะครับบวกในล่าง2ครั้งก็คือเลข8นะครับ เราก็บวกกันนะครับ9บวก7บวก7บวก8บวก8นะครับผลลัพธ์ที่ได้นะครับก็คือ39นะครับเราจะได้เลข9นะครับมาในหลักหน่วย นะครับ9บวกด้วย1นะครับก็ได้10นะครับแล้วก็จะได้เลข0นะครับมาในหลักหน่วย นะครับผมก็ได้ทั้งหมดนะครับ4ตัวนะครับเราก็จับคู่นะครับก็จะได้59นะครับแล้วก็50 99แล้วก็90นะครับ ผมก็ได้ทั้งหมดนะครับ4คู่นะครับ ผลที่ออกนะครับ2ตัวล่างนะครับในงวดนี้นะครับก็คือ90นะครับ งวดนี้ก็คืองวดต่อไปนะครับผม นะครับ90นะครับก็มีอยู่ คู่หนึ่งนะครับที่เข้า ตรงๆนะครับก็คือ90นะครับในสูตร2ตัวล่าง4ชุดนะครับ เลข9ก็มาในหลัก10นะครับเลข0นะครับก็มาในหลักหน่วย นะครับตรงๆนะครับผม นะครับ มาดูในงวดต่อไป นะครับ ก็คืองวดที่ออก803นะครับ481นะครับเลขท้าย2ตัวก็คือ90นะครับ เราก็มาดูในหลัก10นะครับผม นะครับเราใช้หลักหมื่นนะครับก็คือเลข0นะครับบวกหน่วยบน3ครั้งก็คือเลข1นะครับบวกหน่วยล่างนะครับก็คือเลข0นะครับผลลัพธ์ที่ได้นะครับก็คือ0บวก1บวก1บวก1บวก0นะครับก็ได้3นะครับ นะครับเราก็จะได้เลข3นะครับมาในหลัก10นะครับผม3บวก4นะครับก็ได้7นะครับ มาดูในหลักหน่วยนะครับเราใช้หลักหมื่นเหมือนเดิมนะครับก็คือเลข0นะครับบวก10ล่าง2ครั้งก็คือเลข9นะครับบวกหน่วยล่างนะครับ2ครั้งก็คือเลข0นะครับผลลัพธ์ที่ได้นะครับผม9ขออภัยนะครับ0บวก9บวก9บวก0บวก0นะครับ ก็ได้18นะครับเราจะได้เลข8นะครับมาในหลักหน่วย นะครับ8บวก1นะครับก็ได้9นะครับผมเราก็ได้มาทั้งหมด4ตัวนะครับเราก็จับคู่นะครับเราจะได้38 39 78นะครับแล้วก็79นะครับ นะครับผมก็ได้ทั้งหมดนะครับ4คู่4ชุดนะครับ ผลที่ออกนะครับ2ตัวล่างในงวดนี้นะครับก็คือ79นะครับ นะครับผมก็มีอยู่คู่หนึ่งชุดหนึ่งนะครับที่ เข้าตรงๆนะครับ นะครับผมก็คือ79นะครับ เลข7ก็มาในหลัก10นะครับเลข9ก็มาในหลักหน่วยตรงๆนะครับ นะครับผมมาดูในงวดต่อไป นะครับ ก็คืองวดที่ออก943 598นะครับเลขท้าย2ตัวก็คือ79นะครับ มาดูคำนวณในหลัก10นะครับเราใช้หลักหมื่นก็คือเลข4บวกหน่วยบน3ครั้งนะครับก็คือเลข8บวกหน่วยล่างนะครับก็คือเลข9นะครับผลลัพธ์ที่ได้นะครับ4บวก8บวก8บวก8บวก9นะครับได้37นะครับ นะครับผมเราก็จะได้เลข7นะครับมาในหลัก10นะครับ7บวก4นะครับได้11นะครับเราก็จะได้เลข1นะครับมาในหลัก10นะครับ ต่อไปนะครับมาดูในหลักหน่วยนะครับเราใช้หลักหมื่นเหมือนเดิมนะครับก็คือเลข4บวก10ล่าง2ครั้งก็คือเลข7 บวกหน่วยล่าง2ครั้งก็คือเลข9นะครับผลลัพธ์ที่ได้นะครับในหลักหน่วยนะครับ4บวก7บวก7บวก9บวก9นะครับ ได้36นะครับ เราจะได้เลข6นะครับมาในหลักหน่วยนะครับ6บวก1นะครับได้7นะครับก็ได้ทั้งหมดนะครับ4ตัวนะครับผมนะครับตัวเด่นนะครับจากนั้นก็จับคู่นะครับเราก็จะได้76 77 16นะครับแล้วก็17นะครับ นะครับผม ก็ได้ทั้งหมดนะครับ4คู่นะครับ4คู่4ชุดนะครับ ผลที่ออกนะครับ2ตัวล่างในงวดนี้นะครับ งวดที่แล้วนะครับงวดที่ผ่านมานะครับ2พฤษภา67นะครับผม นะครับ2ตัวล่างนะครับผมก็คือ1 7นะครับ นะครับผมแล้วก็จะมี16นะครับผม16เข้าบนนะครับผมนะครับ ขออภัยนะครับ นะครับก็ ตรงๆนะครับผมก็จะมี1คู่นะครับก็คือ17นะครับ นะครับแล้วก็16นะครับผมมาบนเข้าบนนะครับอีกคู่หนึ่งนะครับ เข้าทั้งบนทั้งล่างนะครับผม นะครับ1 7นะครับแล้วก็16นะครับ นะครับผมส่วน2ตัวล่างนะครับก็คือ17นะครับตรงๆนะครับผม นะครับ16ก็ตรงๆนะครับ นะครับผมในสูตรนี้นะครับก็คำนวณย้อนหลัง3งวดนะครับเป็นสูตรระยะสั้นก็ให้ท่านผู้ชมดูไว้เป็นแนวทางนะครับ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชม นะครับก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันนะครับ ก็จะมีสูตรหวยนะครับมา คำนวณให้ท่านผู้ชมได้ดูกันเป็นประจำนะครับ นะครับต่อไปนะครับงวดประจำวันที่16พฤษภาคมนะครับพ.ศ. 2567นะครับ มาดูกันต่อเลยนะครับผม นะครับงวดที่แล้วนะครับเข้าทั้งบน ทั้งล่างนะครับงวดนี้จะเป็นยังไงนะครับ มาดูกันต่อเลยนะครับผม นะครับ รางวัลที่1นะครับงวดที่ผ่านมานะครับ2พฤษภานะครับ980 166 116นะครับผมขออภัยนะครับ166นะครับเลขท้าย2ตัวก็คือ17นะครับมาดูในหลัก10นะครับเราใช้หลักหมื่นก็คือเลข8นะครับบวกหน่วยบน2 3ครั้งนะครับก็คือเลข6นะครับบวกหน่วยล่างนะครับก็คือเลข7นะครับผลลัพธ์ที่ได้นะครับใน หลัก10นะครับ8บวก6บวก6บวก6บวก7นะครับได้33นะครับเราจะได้เลข3นะครับมาในหลัก10นะครับ3บวก4นะครับก็ได้7นะครับ ต่อไปนะครับในหลักหน่วยนะครับเราใช้หลักหมื่นเหมือนเดิมนะครับก็คือเลข8นะครับบวก10ล่าง2ครั้งก็คือเลข1นะครับบวกหน่วยล่าง2ครั้งก็คือเลข7นะครับผลลัพธ์ที่ได้นะครับในหลักหน่วยนะครับ8บวก1บวก1บวก7บวก7นะครับได้24นะครับเราจะได้เลข4นะครับมาในหลักหน่วยนะครับ4บวก1นะครับในหลักหน่วยนะครับ จะบวกด้วย1นะครับก็คือ ได้5นะครับ นะครับผมก็ได้ทั้งหมดนะครับ ตัวเด่นนะครับทั้งหมด4ตัวนะครับจากนั้นเราก็จับคู่นะครับจะได้3 4 3 5 7 4นะครับแล้วก็7 5นะครับ มานะครับ ก็ได้ทั้งหมดนะครับ4คู่4ชุดนะครับก็คือ3 4 3 5 7 4แล้วก็7 5นะครับผมนะครับในงวดวันที่16พฤษภาคมนะครับ67นะครับ3 4 3 5 7 4 7 5นะครับผมนะครับจะมาหรือไม่นะครับจะเข้าหรือไม่เข้านะครับก็ เป็นไปตามการคำนวณนะครับผมก็ รอลุ้นนะครับรอผล นะครับในงวดวันที่16พฤษภาคมนะครับพ.ศ. 2567นะครับ จะมาหรือไม่นะครับจะเข้าหรือไม่เข้านะครับก็เป็นไป ตามการคำนวณนะครับ นะครับผลที่ได้นะครับก็เป็นไปตามตัวเลขที่บวกนะครับผม นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผมขอให้ท่านผู้ชมทุกท่าน FC ทุกท่านโชคดีมีชัยนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยร่ำรวยนะครับ ก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับผม นะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับในคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับ